คดีที่ยืดเยื้อมานานแต่ว่าในที่สุดก็จบลงแล้วค่ะ เมื่อไฮโซแชมป์นะคะได้โพสต์ขอโทษรัศมีแขใน ไอ จี ค่ะ แล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อหน้าศาลด้วย กรณีที่ปาแก้วใส่รัศมีแขค่ะ สืบเนื่องจากคดีที่แชมป์จีรัตน์ทำร้ายร่างกายนะคะ โดยใช้แก้วเนี่ยปาที่ใบหน้าเมื่อเดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จนได้มีการยื่นฟ้องคดีอาญาต่อหน้าศาลแขวงพัทยานะคะ โดยอัยการและก็ทนายต่างได้ยื่นฟ้องในข้อหาทำร้ายร่างกาย ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ แต่ว่าจำเลยมีเจตนาจะขอโทษแล้วก็รับสารภาพนะคะ ศาลจึงนัดไกล่เกลี่ยให้รัศมีแขแล้วก็แชมป์เนี่ยมาพบกันในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ โดยมีศาลเป็นคนกลางในการเจรจา จนจำเลยเนี่ยได้ทำการขอโทษรัศมีแขอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็ถอนฟ้องคดีอาญาที่ได้ยื่นฟ้องมดดำคชาภา และรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นที่ได้ฟ้องต่อศาลอาญารัชดาค่ะ เมื่อคดีอาญาข้อหาทำร้ายร่างกายมาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า เป็นความผิดที่ไม่สามารถยอมความกันได้นะคะ ประกอบกับจำเลยรับสารภาพ อีกทั้งรัศมีแขผู้เสียหายเนี่ยก็ไม่ติดใจเอาความค่ะ ศาลจึงพิพากษาลงโทษจำเลย มีความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า ลดโทษให้เป็นปรับจำนวน สองหมื่น บาทนะคะล่าสุดแชมป์ก็ได้โพสต์ข้อความขอโทษรัศมีแขใน ไอ จี แล้วค่ะ บอกว่าผมและก็คุณรัศมีแขได้ทำความเข้าใจกันด้วยดีแล้ว ผมขอแสดงความรับผิดชอบ แล้วก็ขอโทษคุณรัศมีแขต่อหน้าศาลนะคะ แล้วก็ต่อสังคมในที่นี้อีกครั้งหนึ่ง และขอแสดงความเสียใจในการกระทำนั้น จึงขอรับผิดชอบในการกระทำและขอโพสต์ข้อความนี้เพื่อแสดงความขอโทษอีกครั้งต่อคุณรัศมีแขค่ะ